เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มี power bank ใช้นะครับ
ไม่ได้เตรียมมาเหรอ
เราจะตายห่ากันนะครับบนรถ
เฮียแล้วมึงจะถ่ายทำไมอ่ะ เอ้าเอ้า เขาไม่ได้เตรียม power bank มาแล้วเอ้า
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
อยู่ห้องน้ำ
เดี๋ยว
เรา
เอาจริง
คือเพื่อเพื่อการที่เราจะเช็คว่าห้องน้ำอย่าเพิ่งเดี๋ยวเผื่อมันมีกลิ่นไอ้เหี้ย
มาเขาเปิดเลย อ่ะเช็คกันเช็คกัน
เราต้องเราต้องเช็ค
เช็คดิ ล้ม เห็นไหม
ยังกลิ่นยังไม่แรง ไอ้สัตว์มันเริ่มห้องน้ำ
ใครมาดูอ่ะ
ปิดเลย อะไร
ปิดดีกว่าเดี๋ยวยุ่งดีกว่า
อะไร
แต่ห้องน้ำไม่โคตรแดงเลย
ยัง มึงห้องน้ำน่ากลัวมากเหมือนห้องเชือดเลยเราตานตานเดี๋ยวเราเอากล้องตานไปให้ท่านดู
มีบ้าน
ห้องน้ำมันแดงมาก
ก็ก็
ห้องแดง
ห้องน้ำไม่แค่นี้หรอ
แดงมาก แค่นี้แหละค่ะกลิ่นมัน
อะไรวะ เดี๋ยวไปรอดูห้องน้ำตะเกียร่าต่อ
กลิ่นเหมือนสารเคมีอะตานตานเกาะตานเกาะหาที่เกาะเอาไว้เลยนะรถเบรกตานหงายเลยนะ
ไม่ไม่ รถเบรกผ่านไม่เท่าไหร่ไอคนนี้นี่แหละพี่จูน ไอคนนี้แหละ
โอเคมาสองเนี่ย
วิธีวิธีทำให้น้องนิวเจ็บง่ายๆอ่ะเอาอันนี้เตะเข้าไปที่สายเท้า
แล้วห้ามทำอย่างนั้นนะ
อุ้ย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 เนี่ยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยคุณทำอะไรอ่ะคุณทำอะไรอ่ะ คุณทำอะไรอ่ะ
จับจับได้ขนาดคาเขา
คุณทำอะไรอ่ะคุณทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย
อุ้ยอุ้ย
น้องนิว
คุณคิดว่าใครเป็นหมาป่าครับ
ปรึกปรึก ปรึก ปรึกษาแล้วใครนะ
ถ้าเป็นปิ่นน่าจะฆ่ากูแล้วแหละ
เอ้า
อ่า
คุณคิดว่าใคร
แล้วกูก็ว่าไม่น่าใช่ซีลเพราะถ้าเป็นซีลเราจะฆ่ากู
มันเกิดจากความแค้น
ไม่ใช่กันละกัน
เออมา ไม่น่าใช่ตาล ใครมีข้อมูล
หรอ
ไม่ไอเซีย
คิดว่าใครจะเป็นคนเลือกฆ่าแอค
เออ
กูก็อยากรู้
แต่แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นซิลนะ เพราะว่าซิลก็อาจจะได้ฆ่าแอม
เฮ้ย
หรือน้องนิวอยู่ใกล้แอค
อืมอาจจะจิ้มมาเฉยๆหรือเปล่า
หรือพี่จูนอยู่ตรงข้ามแอคหรือกู ไม่ได้ใช่กู กูสมมั่วมาแล้วนะ
อะไรวะ
ดูดูทำหน้าดิ
อะไรวะชื่ออะไรนะไอ อะไรอะเพื่อนเราอะ อีกครึ่งชั่วโมงเพื่อนเพื่อน
แฮชแท็ก conclude
จริงเหรอ
อีกครึ่งชั่วโม
ตามแผนเราต้อง
ง
นี่ไม่ใช่ภูธรรมดา นี่คือภูเขา ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ พี่จูนรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่
เห็นว่าแปด
เอ่อรู้สึกว่าในที่สุดห้าชั่วโมงก็จะไปสักทีค่ะไอ้เคีย
เห็นว่าแปดไหม
ไม่ไม่ไม่นี่นี่จะหกชั่วโมงแล้วครับ
กูจะได้ไม่ต้องอยู่ในนี้ เออออกจะหกชั่วโมงแล้ว
จะหกแล้วคุณรอคุณจะหก
จะหกแล้วจะหกแล้ว
จะเก็บของเปล่าจะได้เตรียมลง
ใช่เราต้องเก็บของแล้วค่ะ
เฮียถึงแล้ววะ ถึงแล้ว ถึงใจเอ้าสแกลาดสแกลาด
ถ้าสมมติรีบไปอ่ะจะได้โควต้าจองห้องก่อน
มึงเชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
อืม
แต่ถามว่าได้ปะ
ไปดิ
ไปดิ
เฮียกล้อง
Welcome to California bro.
ยา
Yeah.
Can't even sleep in Ohio.
Yeah. สวัสดีครับคนไทย
ไม่ มึงก็คนไทยไง
คนไทยชอบยิ้ม
ไม่ได้เป็นฝรั่งนะ เป็นเป็นเขมร
เราได้กระเป๋าคืนมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเอา
เหลือแค่นิวนะคะที่กระเป๋าอยู่ในสุดก็เลยยังไม่ได้เนาะ
เรากำลังจะเอากระเป๋าไปเก็บกัน
ต่อนิ้วยาวแบบ
เป็นไงคะกระเป๋า กระเป๋าอยู่ไหนคะ
อยู่แบบนึกโอ้โหในแบบเอาตรงเลย โคตรลึก น่าจะน่าจะแบบ
จริงเหรอ เข้าไปหยิบเอง
หลัง
ไม่ได้หรอก ไปก่อนไหมล่ะ ไปเก็บกระเป๋า
ไปแล้วอ๋อ
ไม่ ต้องรอนิวดิ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันแล้วค่ะ มันเป็นบุฟเฟ่ด้วยใช่ไหม
ไหนไหนขอดูซิใช่ค่ะโอเคแต่อ่าไหนไหนนิวเดินท่าเมื่อกี้ใหม่ดิ
ยอด กำลังจะมาตักข้าว ใช่ เรากำลังจะตักข้าวกันนะคะ ได้กินข้าวแล้วเราได้กินข้าวแล้ว
อย่า
หลังจากที่เรานั่งรถมาเกือบหกชั่วโมงนะคะ แล้วก็มา
อย่า
ถึงกันสักที
แต่ไม่ค่อยหิวเลยอะ
เออเพราะ
ขนมแบบ
ขนมคือตุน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 อยู่ในรถอะก็เลยไม่ค่อยหิว
เออกินขนมยังไม่หมดเลย อ่าอ่าหยิบไข่ตอนเราหยิบด้วยค่ะไข่ตอนเราหยิบด้วยค่ะไข่ตอนเราหยิบด้วยค่ะ หยิบให้พี่จูนค่ะ
ดูไว้นะคะ คนน่ารักเขาจะทำแบบนี้ นี่นะคะข้าวที่เราตักมา อันนี้ของเราเอง คุณป๊อปบอกว่ากินได้ก็ดีกว่ากินดินแล้วกัน โอ้โห เออตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
อยากกินโอวัลตินน่ะ
ตักอะไรมา เค็มเราจะไปล้างจานนะคะ และนี่นะคะก็คือวิถีชีวิตของการล้างจานของเด็กในพงไพรค่ะ
ครับ วันนี้ผม สองคนอยู่ที่สแกล่ากับควายตัวหนึ่งครับ
ก็มีคนอยู่หนึ่งสองสามสี่คนสี่คนกับควายหนึ่งตัว โอ้ หนักเลย
หมดเวลาแล้ว
บาย
อันนี้ที่ผมกินอยู่ผมลืมบอกไปนะเป็นเนื้อของเพื่อนผม
โห หายไปไหน
มาแล้ว
Also first again
ใช่ไหมพี่จูนใช่ไหม
ว่า
เราจะมาทำอิฐบล็อกกันละ
หาอินบ็อก
อีทบล็อก
เห็นไหมเห็นตรงนั้นไหม
เอามานี่ค่ะขันมา
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะได้ทำแบบนั้นละสวยแบบนั้นเลย
อ๋อ อิฐบล็อก
ค่ะตอนนี้ห้อง สิบเอ็ด ก็เหมือนเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะคะ งงมาก
จริงๆคือเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่
นี่มาส่งรอยสักรอยรอยตีน
รอยตีน
ครับ
รอยตีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นตีนของควายป๊อปนะฮะ
ตีน
ส่วนใหญ่ทั้งหมดเราก็จะเก็บมาจากสวนสัตว์นครราชสีมานะครับอ้าวโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฐานต่อไปลูกฐานตรงนี้นะ การจำแนกพันธุ์ไม้นะครับ
แต่มึงจะได้ไปลงวัว
อ้าวสำหรับฐาน รอย
ห้องกูทำยูทูบ
เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับไป
ถูกครับ
เวลาเราหมุนอะ
นี่วันนี้เราเข้าสู่รายการจริงหรือไม่ จริงหรือไม่
เราเป็นยูทูบเบอร์
เออยูทูบเบอร์ คุณคิดว่าเมล็ดของคุณนี่เออชื่ออะไรครับเมล็ดนี้
พลวง
ชื่อพลวง เออ ชื่อต้นพลวง
คิดว่าจะตกถึงพื้นช้าหรือเร็วครับ
อ่า เร็วไหมเร็วเร็วเร็วมันหนามาก
เชิญครับลูกเชิญ
ทำยังไงอะโยนขึ้นไปเหรอคะ
ลองโยนดู นี่พลวงของเรา
พลวง
ทำไมฝนมาอีกแล้ว
ทำไมคือเลิกใส่ปุ๊บแม่งตกอย่างกาฟ้าฮาเลยเฮียว
ล่มอ่ะ
เด็กๆจ๋า
ลมพลวง
ล่มอ่ะล่มอ่ะล่มอ่ะล่ม
เอาล่มเอาล่มมา
เฮ้ยเข้าได้เข้าได้สามคนได้สามคนได้เดี๋ยวจูนเปียกหน่อย
ทำตัวทำตัวเป็นมดอีก
อ๋อเขาจะให้เรา
กูมองไม่เห็นทางเลยอะ
เขาจะให้เราลงเรือ
ลืมตาสิ
เฮ้ยพี่จูนยี่สิบห้าองศา
ยี่ห้าองศาจริงๆเลย ตอนนี้นะคะมีเอ่อแก๊ง
น้องพลวงจะไม่ได้อยู่ในร่มของพวกเรา
น้องพลวงนะคะ น้องพลวง
mini heart
อ่ากล้องพร้อมนะ เมล็ดไม้พร้อมกระจายเมล็ดพันธุ์ สาม สองหนึ่ง
ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
เรากำลังเลือกห้องอยู่ที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เลือกจริงๆหรือเปล่าเพราะมีคนเลือกให้เรา ตอนนี้เรามาถึงห้องพักแล้วนะคะ
ห้องห้องห้องนี้ค่ะ มึงชื่อ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะคะ ไปเลยสวัสดี สวัสดีค่ะ มีใครอยู่บ้างคะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเข้ามาตอนไหนเนี่ย
อันนี้นะคะก็คือ มิวนิก จะเป็นสองเตียงนะคะสองเตียงติดกัน แล้วก็มีผ้าม่านลายคล้ายๆร้านขนม แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ทำเป็นร้านขนมเลย นี่เตียงสองเตียงติดกันเป็นสองเตียงนะคะ มันสองบอกไหมเนี่ย
มันมีหกเตียง มีเตียงสองชั้น
นะคะ
เพดานปะ เพดานคือ
เพดานคือสวย
ศิลปะ
ศิลปะนะคะ
แต่
อันนี้ก็คือใบนะคะ อันนี้ก็เป็นปองนะคะ
ห้องน้ำถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่า
ห้องน้ำที่บ้านเราดีกว่า
ใช่ ใช่ ก็พูดง่ายๆว่าเออที่บ้านเราดีกว่าเรานะคะ ต้องบอกเลยว่าสถาปัตยกรรมตรงนี้นะคะ เป็นห้องน้ำสไตล์ออก
เปิดประตูดูเปิดประตูไม่ได้ด้วยตอนนี้เรากำลังไปดูไก่ฟ้า
มึงแต่เพิ่งห้าโมงเองอะเหมือนแบบเหมือนหกโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะ
เออใช่ในรถมืดดีมากเลยทำไมกูมองรถอะ
เออรถดีมากเลยอะ ไก่ฟ้าสีอะไร
สีดำ
ไก่ฟ้าสีอะไร
สีทอง
ไก่ฟ้าสีฟ้าสิคะไก่ฟ้า
อ่ะแล้วมาดูกันแต่ว่าไม่ใช่ใช่สีไม่รู้ว่าสีอะไรแต่ว่าน่าจะแบบเป็นเพราะว่าขนมันเยอะ
มันก็แค่มีแซมสีฟ้าแต่ส่วนมากสีดำอ่ะ
ไม่หนาวมากเก็บโทรศัพท์ละ
เราจะไปขอพร
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ถ้าขอไปแล้วได้ของ
กูจะบอกว่าอุ้ยมึงน่ากลัวมาก
จริงๆถามว่าสนุกไหมเออก็สนุกแต่ถามว่า
น่ากลัวอยู่นะ นี้เราก็คือ
ไม่เจอ
ไม่เจอไก่ป่า
แต่สนุกมากไม่เจอไก่ฟ้าพญาโลแต่สนุกมากแล้วรู้ไหมไก่ฟ้าคืออะไร คือนก
อ๋ออ๋อเหรอ
ไก่ฟ้าเป็นนกประจำชาติไทย
อ๋อ
ไก่ฟ้าหน้าดำ
ไก่ฟ้านะ
ขวัญฟ้า
นี่เราตักอาหารกันมาแล้วอาหาร
มันไม่ต่างมันต่างกับเมื่อเช้าตรงเลยคะต่างกับเมื่อเช้า
ต่างเราแบบโอ้โหตักมาเยอะมาก ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว เรากำลังจะกลับห้อง
กลับห้องจ้าแล้ว
แล้วมันมืดมากอ่ะ
โอ้เสร็จไลฟ์แป๊บนึงนะ
ระวังพื้นเด้อ
ถึงเราจะรู้ว่าไฟฉายไอโฟนไม่ช่วยเหี้ยกันเลยเลย
เออว่ะมันไม่สว่างเลยอ่ะ ช่วยช่วยกันหน่อย โหมันไปทางไหนวะ อันนี้หรอ น่ากลัวมาก นี้เรากำลังจะไป ไปทำอะไร
กินข้าวปิ้งข้าวจี่แล้วก็ข้าวเกรี๊ยวเปล่ามีอะไรนะข้าวโพดใช่โชคดีนะที่ฝนไม่ตกอ่ะเพราะถ้าฝนตกก็คงกูเหนื่อย
นี่อาจจะได้เห็นดาวด้วยหรือเปล่า
อ๋อลองเดินไปดู
ใช่ป่ะจริงป่ะแป๊บนึง
ก็ไม่กล้าขนาดนั้น
จริงป่ะใช่ป่ะตาล
ตอนนี้ก็ยัง
นี่ไม่ใช่ตาล
ตอนนี้ก็ยัง
นี่คือตาล ซูมตาตาลซูมเข้าไป
เร็วมากอย่าทำเพื่อน
พี่จูนแบตจะหมดอ่ะ
ลองมองในตาฉัน
โอ้ โอ้โหพี่จูนหัวโคตรสว่าง
กับฉันที่มองแกตลอดมา เกลียดมึงเลยพี่อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะ ไป เดินป่าตอนกลางคืนกันนะคะ ที่จะไปดูดาว เดินอีกเยอะเลย เนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะเจองูหรือเปล่า
ครูคะตรงนี้มีงู
งู
งูกระปะก็มาถึงจุดดูดาวแล้วนะคะ เหนื่อยมาก หอบ สุดๆเลย ตอนนี้เราไปดูไก่กันอีกรอบ
นะคะเราจะไปดูไก่กันอีกรอบนะ ก็อันนี้นะคะเป็นรถเราเองนะคะเราเราเราให้คนขับรถอะเอามาจอดที่นี่
เราเจอไก่แล้ว
ในที่สุดเราก็เจอ ตัวผู้จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะตัวเมียอยู่ซ้าย
อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมมาเมนเนนะครับ วันนี้ผมมาที่ป่าสแกราช ผมจะรีวิวป่าแห่งนี้นะครับ เป็นป่าที่สวยงามและมีบรรยากาศธรรมชาติที่อบอุ่นมาก ยงเล็บมันคือหนาวนั่นแหละ แล้วก็ ง่วงมากครับนอนได้ทั้งวันเลย
คือไอ้ป๊อปหลับ ป๊อปปั๊บ ขอทีหนึ่งขอทีหนึ่ง
อ๋อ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 
นี่นะคะ
ทำไมเราไม่เห็นนกเลยวะ
เออเราไม่เห็นนกแต่ละวันนี้เรามาส่องกล้อง
ส่องนก
ส่องนกใช่แต่ไม่มีนกให้ส่องแล้ว
กล้องโทรทัศน์กูก็มองไม่เห็นกล้องนี้กูยังมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
กูไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
ทำตัวเป็นคนเท่ๆเลย
ถ้าแบบนี้เขาถือว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีเนาะ จริงก็จะไม่ค่อยออกมาแต่ถ้ามีแสงแดด
ขนาดมาดูนกยังนกเลย อุ้ย
ดูไก่ก็ไก่ดูนกก็นก
วิแสงสวยจังเลยอะ
เจอเหยี่ยวไปตัวนึง
ขนาดมาดูนกยังนกเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเขาไปกินข้าว
ไข่กระทะ
แล้วเราเดินมาไกลมากแล้วเราเหนื่อยมาก
เราเหมือนหลงป่า
ใช่เราเดินแค่วันนี้แค่พวกเราเลยตอนนี้
ถ้าเราเจอสัตว์สิงสารสัตว์ผลไม้ป่าดอกไม้ป่าที่มันมีพิษเราก็จะตาย
อ๋อเราจะไม่ตายถ้าเราไม่กินผลไม้ที่มันมีพิษค่ะ ขอไทย
นี่นะคะ this is smoking free zone และนี่เราก็กำลังขึ้นไปสู่ ยอดเขารถไม่ต้องมานะคะ
รถมารถมารถมาระวัง
ถ้ารถมากูขอรถด้วยได้ปะ
หมอไซ
พี่ขอโซนหน่อยค่ะ
ใช่ต้นนี้อันนี้คืองิ้ว
ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าป่านะคะเพื่อไปหา
ต้องลอง
สัตว์ป่า
งิ้วเป็นไม้เนื้ออ่อนจำเป็นต้องมีหนามเพื่อป้องกันตัวเองแต่ไม้เนื้ออ่อนเนี่ยเขาก็มีนำมาแปรรูปทำเป็นไม้จิ้มฟันแล้วก็กั้นไม้ขีดไฟ
เกไปเฟิร์สให้มันเป็นตำนานเลยเพื่อน
ทำไมเสียงเหมือน
เอาที่เดียวกัน
ทำเสียงด้วยอ่ะ
ตอนนี้
เราจะกลับจากสแกล่าแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคมเนาะ ก็จะเดินทางกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีที่เรารักกันนะคะ
เต็มบทที่เต็มเลยเหรอ